สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะจ้าพบกับหวีสวีเดนตามเช่นเคยจ้า สำหรับคลิปนี้หวีสิพาพี่น้อง เดินออกกำลังกายยามเช้าตอนตี 5จ้า ตี 5พระอาทิตย์ขึ้นแล้วจ้า ย่างชม สวนธรรมชาติแล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นยามเช้านำกันเด้อจ้าเด้อ แล้วก็มีหมอก นิดหน่อยจ้า ที่หวีได้มาย่างออกกำลังกายมื้อนี้ก็คือไปเริ่มงาน6 โมงเช้าจ้า การเดินทางก็สิประมาณ 30 นาทีจ้า เดี๋ยวเข้าไปเบิ่ง หนองน้ำแห่งนี้ที่หวีเคยมาถ่าย รูปตอนสายๆก็สิเป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่ง ส่วนมื้อนี้มันตี 5แล้วจ้ะ ก็สิเป็นบรรยากาศแบบ หนองน้ำมีหมอก นิดหน้อยจ้าแล้วก็ดวงอาทิตย์กำลังสิขึ้นก็สวยไปอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เบิ่งอายน้ำขึ้นจ้ะ ยามมื้อเช้าเนาะ ก็สิมืดๆครึมๆ แต่หวีว่าก็สวยไปอีกแบบหนึ่งจ้ะพี่น้องจ๋า น้องเป็ดกับบ่ทันได้มาเล่นน้ำหลายเนาะจ้ะเนาะบ่คือยามสายเพิ่นตื่นมา ก็มีอยู่สองตัวให้เห็นจ้า ส่วนขีดขาวๆที่เห็นอยู่หนองน้ำนี่ก็เป็น เส้นของเครื่องบินที่บินอยู่เทิงฟ้าจ้ะ ก็ได้มาส่องแสงให้เขาเห็นอยู่ใต้น้ำนี่เนาะจ้ะเนาะ เส้นสีขาวๆนี่จ้ะ ก็ขึ้นไปเบิ่งเทิงฟ้าก็สิเป็นจังซี่จ้ะพี่น้องจ้ะ ก็สิไปพูนเครื่องบินไปแล้วจ้ะ นู่น เป็ดน้อยกำลังออกมาจ้ะพี่น้องจ๋า เดินไปนำกันเรื่อยๆจ้าพี่น้องจ๋าแล้วก็เบิ่งธรรมชาตินี่จ้ะเนาะ แสงอาทิตย์ขึ้นยามมื้อเช้า สาดส่องกับใบไม้ สีส้มสีเขียว แล้วก็ การ เดินทางเส้นนี้ กะมีป่า ธรรมชาติต้นไม้สีเขียวต้นใหญ่ต้นย่อย งามหลายจ้ะ ปกติก็บ่ค่อยได้ออกมาย่างยามมื้อเช้าตอนตี5ดอกจ้าแต่ว่า สิไปเฮ็ดงาน อุ้ย พี่น้องจ๋าเบิ่ง มีกวางให้เราเห็นด้วย นี่ <laughs> มีการมอง เดี๋ยววีสิพาเข้าไปใกล้ๆเพื่อนสิหนีบ่จ้าอ้าวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป เข้าป่าไปแล้วจ้าพี่น้องจ้า <laughs> น่ารักมากเลย เดินมาอีกสักพัก เราก็จะเห็นนก บินไปแล้ว ถ่ายช้าไป เป็นธรรมชาติที่สวยงามมากยามเช้า ตอนตี 5ของประเทศสวีเดน และสวนป่าธรรมชาติ ที่ให้คนย่างออกกำลังกายใกล้บ้านหวีที่สุดนะจ้า ตอนนี้หวีกับสิย่าง ทางลัด ไปที่ทำงานจ้ะ ในป่ายามเช้าก็สิมืดๆอยู่ยามสายๆยามเที่ยงจ้ะก็สิงามเพราะว่า แดดออก ตัดกับ ป่าสีเขียวก็สิสวยงาม แต่ว่าก็เบิ่งหลายๆเวลานะจ๊ะเนาะ เวลายามเช้าบรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้ ยามเที่ยงก็จะเป็นอย่างนี้ วีกะโชคดีค่ะมาได้อาทิตย์หนึ่งกะได้รับงานจอบ บ่แม่นงานประจำดอกจ้าเป็นงานชั่วคราวแทนคนที่ขาดจ้ะแต่กะโชคดี ดีกว่าเฮาอยู่บ้านซื่อๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้องยัง ไปนำกันเรื่อยๆแล้วจ้ะ ตรงนี้ก็สิมีแผนที่บอกจ้ะให้ไปทางใดแล้วก็ ยาง สีแดงนี่ก็ 1.1 กิโลเมตรต่างๆเนาะ แล้วก็ เส้นทางนี้ เป็นทางลัดไปคัมปิ้งจ้ะ หรือบอกะ เส้นทาง นี่เขาก็จะมีสอนชี้บอกตลอดจ้ะ ว่าทางนี้ไปทางไหน ไปฮอดไส ใช้การเดินทาง จากกิโล สมัยก่อนตอนที่วีมา ย่างนี่หรือว่าปั่นจักรยานขึ้นนี่ทางสิบ่ดีซ้ำนี่จ้ะ ทางก็สิขรุขระ ตอนลูกน้อยๆมักพาลูกมาเส้นนี้แล้วก็ปั่นจักรยานไปแคมปิ้ง ผ่านแคมปิ้งไป ก็สิเป็นทะเล วิวที่สวยงาม มี หม่องกระโดดน้ำ ให้เด็กน้อยได้เล่นกัน แล้วเขาเจ้าก็สิกั้น หม่องน้ำตื้น เพื่อ เป็นการปลอดภัยสำหรับเด็กน้อย บ่ให้ลงทะเลลึกจ้า โอ้โห ตอนนี้ตี 5 13 นาทีจ้า หวีย่างเร็ว คิดว่าประมาณ 30 นาทีสิฮอด แต่บ่แม่นจ้ะ 20 นาทีถึงแล้ว เล่นเอาหอบ ได้เหงื่อได้แฮงดีก่อนเฮ็ดงานจ้ะ ก็ถือว่า ย่างออกไปร่างกาย ไปกลับ ได้ออกกำลังกายแล้วก็ได้งานนำ ได้สองเด้งเลยจ้า <laughs> ได้ออกกำลังกายได้สุขภาพที่ดี ก่อนลุยงาน ใกล้สิฮอดแล้วจ้า เวลาเข้าป่ามืดหวีสิบ่ถ่ายเพราะว่ามันมืด เส้นทาง เป็นชีวิตใหม่ การเริ่มต้นใหม่ จากการสูญเสียคนที่รักที่สุดไป คือคุณแม่ของหวีเอง ไปอยู่เมืองไทยมา 6 เดือน ได้ลาออกจากงานไปพร้อม ที่นี่ก็เป็นการเริ่มต้นงานใหม่ สิงานหยังก็งานเนาะจ้ะ เงินคืองาน งานคือเงิน ก็ต้องเอาไว้ก่อน ถึงสิเป็นงานชั่วคราวหรอถึงสิเป็นงานทำความสะอาด ก็ดีกว่าเฮาตกงานเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า เสียงย่างก็สิคุกคักคุกคักเพราะว่ามันเป็นหินจ้ะเป็นหินแบบนี้ ใกล้ฮอดแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า พ้นตรงนี้ไปก็ถึงแคมปิ้งแล้วจ้ะ สำหรับคลิปนี้หวีก็สิ ขอจบคลิป ไว้เพียงแค่นี้เนาะจ้ะเนาะ ก็ใกล้สิได้เริ่มงานแล้ว จักโมง อ๋อ ตี 5 ครึ่ง มีเวลาหลายจ้ะ เอาย้อนแสงว่าสิให้เบิ่งโดมที่จะต้องเฮ็ดงานมื้อนี้ สิต้องเริ่มงานครั้งแรกจ้ะ พี่น้องจ้าเห็นโดมหมองนี้บ่จ้า ก็สิมีสองหลัง หลังถัดไปก็สิอยู่หมองนี้จ้ะ ใบไม้มันบางนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวยางขึ้นไปถ่ายนิดนึงให้พี่น้องเบิ่งจ้า ถึงแล้วจ้า ก่อนสิจบคลิปวีมีเวลาอยู่หน่อยนึงเดี๋ยววีสิ ขึ้นไปถ่าย โดมที่จะมาทำความสะอาด ตอนเริ่มงานเลยจ้ะเพราะว่า แขกจองไว้เพิ่นสิเข้าตะเช้าจ้ะ ต้องเฮ็ดให้เสร็จแล้วก็งานทุกอย่างทุกหลังสิต้องเสร็จก่อนบ่าย 2จ้ะแต่ว่าก็มี คนมาแทนมีกะจ้ะ วีเข้า6 โมงเลิกบ่าย 2ก็สิมี อีกทีมหนึ่งเข้าเที่ยง เลิก6 โมงแล้วก็สิมีบ่าย 2เลิก3 ทุ่มประมาณนี้จ้ะ ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะโอ้โห เห็นป่ะจ้ะพี่น้องจ้ะแขกหลายขนาดจ้ะเต็มเลยช่วงนี้อีก2 อาทิตย์กะแห้งสิหลายกว่านี้จ้ะ ให้เบิ่งรอบๆนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวสิพาขึ้น ไปเบิ่งโดมจ้ะ ถ้ามีโอกาสสิถ่ายภายในให้พี่น้องเบิ่ง ต้องเสียงเบาๆค่ะพี่น้องจ้าตอนนี้เบาแห้งบ่ได้เพิ่นยังบ่ทันตื่น <laughs> โอ้ สวยงามมากจ้า นี่จ้ะเนาะ เป็นประมาณนี้จ้ะ นี่หลังหนึ่ง แล้วนี่อีกหลังหนึ่ง สิมีสองหลังจ้ะ ให้ชมบรรยากาศจ้ะ สิมีอยู่ทุกมุมจ้ะบ่ว่าสิเป็นรถบ้าน บ่ว่าสิเป็นเต็นท์ ที่เพิ่นกางไว้หรือสิเป็นวิลล่า รถ ที่ทาง แคมปิ้งเพิ่นเฮ็ดไว้ให้ แขกมาเซาจ้ะ คือขับรถมาอย่างเดียวก็มีที่พัก หรือเพิ่นก็สิสะดวกแบบนี้ ขับรถแล้วเอาเต็นท์มาพร้อมจ้ะ มาถึงเร็วได้มีโอกาสเมื่อกี้ว่าสิจบคลิปแล้วก็เลย คิดว่า เวลาเหตุงาน กะสิบ่มีโอกาสได้ ถ่ายดีๆแบบนี้ บ่อยากฟ้าวเนาะจ้ะเนาะ หวีสิย่างไป เซ็นชื่อและเวลาเข้างานจ้ะ แต่ว่ามาถึงเร็ว ก็เลยถ่ายบรรยากาศยามเช้าแบบบ่ต้องรีบนะจ๊ะนะนี่ ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วก็สิเป็นประมาณนี้จ้ะรอบๆทางพุ่นก็สิเป็นทางหวีย่างลงมาจ้ะ โอ้โห ปีนี้แขกหลายจ้ะ เต็มเลย ปีใดอากาศบ่ดีเพิ่นก็สิเปลี่ยนค่ะ ถึงสิ book แล้วเพิ่นก็สิเปลี่ยนเพิ่นก็สิบ่มาหลังนี้ก็งามจ้ะ มีแต่หลังสวยๆที่กว้างกว้างเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ทุกซอกทุกมุม เดี๋ยวสายๆเวลาแดดออกแล้วหวีสิพาพี่น้องย่างขึ้นไปเบิ่งมุมสูงจ้ะสิพาทัวร์นะเป็นมือนี่ <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นแผนที่จ้ะเป็นคุ้งซ้ำคือบ้านหวีเสมอเกนนี่ก็หม่องเกาะจ้ะเพิ่นก็สิมีบอกทางไป แล้วนี่ก็เป็นแผนที่ของ camping จ้ะ Johannesviks Camping จ้ะพี่น้องจ้ะพี่น้องคิดเบิ่งว่ากว้างส่ำใดจ้ะพุ่นน่ะเวลาสิไปเฮ็ดงานหวีต้องกางแผนที่เด้อจ้ะเพราะว่ายังบ่ชินเพิ่งมาเฮ็ดเป็นครั้งแรกจ้ะนี่เนาะจ้ะเนาะแล้วก็บรรยากาศที่เงียบสงบ ตอนนี้ตี5:30บ้านเดี๋ยวมีคนตื่นจ้ะ <laughs> สวยงามมากๆหม่องนี้เป็นสถานที่ให้เด็กน้อยมาเล่นจ้ะเป็นสวนสาธารณะ ครอบครัวที่มีลูกก็มีหม่องเล่นทรายจ้ะหม่องนี้มีทรายให้เล่น ผู้ใหญ่ก็เล่นได้จ้ะ <laughs> เล่นนำลูกนะจ๊ะนะโอ้โห เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากจ้ะยามมื้อเช้าหาเบิ่งยากเด้อจ้ะเพราะว่าบ่ค่อยตื่น <laughs> ตะไคร่นี่น่าขึ้นไปปีนนะจ๊ะได้เหือได้แห้งดีนะจ๊ะ ตรงนี้ก็สิเป็น reception จ้ะ หม่องต้อนรับแขก มาเอากุญแจหรือว่ามาติดต่อถ้ามีปัญหาอย่างจ้ะ ตอนนี้ยังไม่เปิดนะจ๊ะเพราะว่ายังเช้าอยู่ บรรยากาศดีมาก เงียบสงบ มื้อนี้อากาศสิร้อนจ้ะ คิดเบิ่งโลดพี่น้องจ้ะตอนนี้ตี 5:30เงียบแล้วก็แดดออก คิดเบิ่งว่ายามเที่ยงสิร้อนส่ำใด อุณหภูมิก็อยู่ประมาณ25องศาจ้ะ ถ้าเป็นเมืองไทยบ่แม่น35กว่าจ้ะตอนนี้ <laughs> โอเคค่ะหม่องนี้ก็สิเป็น หม่องอาบน้ำแล้วก็ห้องน้ำรวมจ้ะ ตรงนี้จ้ะเนาะ ที่อาบน้ำและห้องน้ำรวม หวีกับสิพาพี่น้องย่าง ลัดไปทางหลังหม่องที่เก็บ อุปกรณ์ทำความสะอาดแล้วก็หม่อง ลงชื่อเข้าเฮ็ดงานจ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ตีเทนนิส ของที่ทำงานเดี๋ยวจะให้แขกได้มาออกกำลังกาย ค่ะ ค่ะหม่องนี้ค่ะพี่น้องค่ะ หวีกะเสีย กดรหัสเข้าไป ตอกบัตร รอเพื่อนร่วมงานมาจ้ะเพราะว่ามาเร็ว โอเคค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้หวีก็ขอลาไปก่อนค่ะ หวีก็ฝากพี่น้อง เป็นกำลังใจให้หวีกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของหวีนะจ๊ะเนาะแล้วก็ เป็นกำลังใจให้ได้เฮ็ดคลิปดีๆ คลิปต่อๆไป ให้พี่น้องได้มาเบิ่งมาชมของประเทศสวีเดนจ้า สำหรับคลิปนี้หวีก็ขอลาไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบาย